สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูอมรรัตน์อีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง มาตราตัวสะกดแม่กนค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนั้น เรามาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจกันก่อนนะคะ แล้วให้เด็กๆนะคะ ฝึกอ่านสะกดคำไปพร้อมๆกับคุณครูด้วยค่ะ เราจะไปเริ่มตั้งแต่คำที่1กันเลยนะคะ บ้าน บออานอบาน ไม้โท บ้าน คำว่า วันเพ็ญ วออะนอวัน พอเอะยอเพน คำว่า ขอบคุณ ขออบอขอบ คออุนอคุณ คำว่า อาหาร ออาอา หออารอหาร คำว่า น้ำตาล นออำนำ ไม้โทน้ำ ตออาลอตาล และคำสุดท้ายนะคะ คือคำว่า วาน วออาลอวาน ค่ะ เด็กๆคงสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าคำเหล่านี้อยู่ในมาตราตัวสะกดใด แต่เอ๊ะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่า ในคลิปที่แล้ว คุณครูได้ถามเด็กๆไปว่า มาตราตัวสะกดหมายถึงอะไร เด็กๆยังจำได้ไหมคะ มาตราตัวสะกดหมายถึง พยัญชนะที่อยู่ท้ายพยางค์หรือคำ โดยมีเสียงผสมเข้ากับสระค่ะ เราจะเริ่มเข้าสู่เนื้อหา มาตราตัวสะกดแม่กนกันเลยนะคะ มาตราตัวสะกดแม่กน คือคำที่มีนอหนูเป็นตัวสะกด คำเหล่านี้เรียกว่าคำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตราค่ะ เรามาดูกลุ่มคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กนกันนะคะ อย่างเช่นคำว่า ลาน ถนน คน แผ่นดิน เนิ่นนาน ร้อนเย็น ดินแดน ตำนาน กล่าวขาน แรมรอนค่ะ มาตราตัวสะกดแม่กนนะคะ ยังมีตัวสะกดที่เป็นยอผู้หญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง และลอจุฬา เป็นตัวสะกดอีกด้วยนะคะ แต่ออกเสียงเหมือนนอหนูสะกด จะเรียกว่าตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราค่ะ เรามาดูกลุ่มคำที่มีตัวสะกดในแม่กนที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะ อย่างเช่นคำว่า การ โบราณ ตำบล อาหาร บุญคุณ เชิญ วาน น้ำตาล กุศล บริวารค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีกลุ่มคำที่ใช้รอหัน จะออกเสียงสระอะ ผสมกับนอหนูค่ะ อย่างเช่นคำว่า สรรเสริญ อ่านว่าสรรเสริญ จัญญา อ่านว่าจัญญา พรรษา อ่านว่าพรรษา บรรทัด อ่านว่าบรรทัดค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ลองทายปริศนาคำทายดู ว่าปริศนาคำทายนี้หมายถึงอะไรนะคะ เริ่มเลยนะคะ อาชีพอะไรให้การดูแลทั้งเด็กคนแก่เมื่อยามเจ็บป่วย อาชีพอะไรนะ เด็กๆช่วยกันคิดหน่อยค่ะคุณครูจะเฉลยเลยนะคะ อาชีพนั้นก็คือ พยาบาลค่ะ คำว่าบาลนะคะ มีตัวสะกดในมาตราแม่กนที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะ เพราะมีลอลิงเป็นตัวสะกดค่ะ ปริศนาคำทายต่อไปนะคะ ฉันคืออะไร ใช้มอบให้กัน ในวันสำคัญ รู้ไหมทายมา เด็กๆช่วยกันคิดหน่อยค่ะ ว่าคืออะไรนะ มอบให้กันในวันสำคัญ คุณครูจะเฉลยเลยนะคะ นั่นก็คือ ของขวัญค่ะ เอ๊ะ แต่คำว่าของนี้ ใช่มาตราตัวสะกดแม่กนหรือเปล่าคะ ไม่ใช่นะคะ เป็นตัวสะกดในมาตราแม่กงค่ะ แต่ส่วนคำว่าขวัญคือคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กนที่ไม่ตรงตามมาตราค่ะ เพราะมียอผู้หญิงเป็นตัวสะกดค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทายถูกทั้งสองข้อเลยหรือเปล่าคะ ใครตอบยังไม่ถูกนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ คุณครูยังมีคำถามอีก3คำถามด้วยกันนะคะ คุณครูใช้นักเรียนนะคะ หาคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กนจากประโยคต่อไปนี้ค่ะ ประโยคที่1นะคะ ฉันช่วยคุณแม่ล้างจาน เอ๊ะ ประโยคนี้มีคำไหนบ้างคะ ที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กน คำว่าฉัน คำว่าคุณ และคำสุดท้ายคือ คำว่าจานค่ะ เด็กๆตอบถูกไหมคะ คำถามต่อไปนะคะ พี่เขียนจดหมายถึงเพื่อน เอ๊ะ ประโยคนี้มีคำไหนบ้างนะที่มีตัวสะกด ในมาตราแม่กนค่ะ คำว่า เขียน และก็คำว่า เพื่อนนั่นเองค่ะ เดินทางมาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆคนไหนนะคะ ยังตอบไม่ถูกสักข้อนะคะ สู้ๆค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ แม่ไปธนาคารเพื่อถอนเงิน เด็กๆคะ คำไหนหน้าที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กน คำว่า ธนาคาร คำว่าคารใช่ไหมคะ แล้วก็คำว่า ถอน และก็คำว่า เงินนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆหลายคนตอบถูกทุกข้อเลยใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อจากนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ กลับไปทบทวนเนื้อหาที่เราได้เรียนผ่านไปในวันนี้ แล้วคุณครูยังมีแบบฝึกหัดนะคะ ให้เด็กๆได้ฝึกทำนะคะ ในหนังสือหลักภาษาไทยเล่มที่2นะคะ หน้าที่ 13-14 นะคะ แล้วนำมาส่งคุณครูนะคะ ในวันเปิดเรียนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ